ไถกลบปุ๋ยเลยค่ะพี่น้อง วันที่ไถไว้เนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็อยากแห้งๆแน่น้องเนาะ อันนี้คือว่าท่านได้ใส่ปุ๋ยจ้ะ เดี๋ยวอีหลาสาวยโสพาสมกัน อันอันนี้อันนี้อ้ายเพิ่นหว่านปุ๋ยใส่ได้เลยจ้ะ เห็นว่าจะอ่านเพิ่นหว่านปุ๋ยใส่แล้ว บาดนี้อ้ายเพิ่นก็สิไถ ไถกลบนะจ๊ะไถกลบนะคะ ไถกลบปุ๋ย กลบร่องปุ๋ยมันจะเป็นประมาณนี้ อันที่ยังบ่ไถกลบ มันก็จะเป็นสองร่องที่แรกก็ขูดก่อนนะคะพี่น้องขูด ขูดให้มันเป็นร่อง ขูดให้เป็นร่องแล้วเขาก็หว่านปุ๋ยตามคือนี่ คือเขาเฮ็ดเอาเองใช้รถไถหน่อยค่ะ ปกติแล้วมันสิมีรถไถใหญ่ คันเพิ่นรับจ้างเพิ่นสิรับจ้างไร่ละสามร้อยห้าสิบคือมันสิเป็นรถไถมันสิมีแบบว่า ไถเสร็จ คือมันจะ มันสิมีทั้งหมด เห็นเพิ่นบอกว่าไถเสร็จแล้วมันก็หยอดปุ๋ยนำก้นแล้วมันก็กลบเลยค่ะ หาสิมีอุปกรณ์สี่อัน ที่หลาสาวยโสก็บ่ทันเคยเห็นเนาะเห็นอ้ายเพิ่นว่าปกติแล้ว อันพ่อใหญ่ลงนี่เพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดเอาจั่งซี้ ปีนี้ต้นทุนเฮาน้อย เก็บไว้ค่าเทอมลูกไปเรียนมหาลัยก็เลย กัดแขวเฮ็ดเอาเองค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อันนี้ฝังเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฝังปุ๋ย เพราะว่าฝนตกมาแล้วดินส้มๆเด้อค่ะพี่น้อง ก็โอเคอยู่เด้อพี่น้องอืม